สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel เราติดตามหมอลำมาเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นนกพงศกรนะครับ เสียงวิหก น้องอ๊ะอายคือแบบโตเป็นสาวแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ดูพัฒนาการเฝ้าดูกันต่อไปว่าน้องจะเติบโตมาเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไง ส่วนแอนอรดีก็เป็นนักร้องหมอลำหญิงที่แอนชอบอีกคนหนึ่งรองจากแพรวพราวนะครับ แพรวพราวสวยเซ็กซี่นะครับขยี้ใจหนุ่มๆ แล้วก็เป็นหมอลำซิ่งที่สวย และก็มีแฟนแล้วนะครับ สถานะชัดเจนส่วนแอนอรดีก็เป็นผู้หญิงที่สวยเหมือนกัน และก็มีครอบครัวแล้วนะครับน้องเพชรน้องพลอยบอสบอยก็เป็นคนที่ใจดีคนหนึ่งนะครับ จิตใจเขาดีบอยศิริชัยอ่ะแล้วก็แอนอรดีเนี่ยเขาก็มีความน่ารักความหวาน แล้วก็ความมั่นคงในตัวของเขา ในความเก่งในความมีความสามารถในเรื่องของการแสดงการทำงานแล้วก็การสามารถที่จะเข้ากับผู้คนที่อยู่หน้าเวทีคือแอนอรดีเอาอยู่ แล้วก็เอาอยู่ทุกคนนะ คือแอนเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงที่ perfect นะเขามีครอบครัวที่ดี ลูกที่น่ารักนะครับ แล้วก็การวางแผนกระบวนการทุกๆอย่าง ถือว่าเขาเนี่ยดีมากๆ ไม่แน่อาจจะขึ้นระดับ global เลยก็ได้นะครับ ถ้าเขาแบบเก่งขนาดนี้ ขยันขนาดนี้นะครับก็คืออยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะ มาพูดถึงเรื่องชุดกันก่อน ชุดที่เราเห็นเนี่ยนะล่าสุดเนี่ย มีคนบอกนะว่าเธอคือผู้นำในเรื่องของการใส่ชุดตามสไตล์ผู้นำแฟชั่นแห่งวงการหมอลำนะก็เป็นความ fierce อย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องราวของการสวมชุดไหนก็สวย เห็นตัวจริงมาแล้วสวยมาก ชุดที่ใส่คือเอาอยู่เป็นแฟชั่นมากๆ มันจะเป็นแฟชั่นผสมผ้าไหม แล้วก็เป็นแฟชั่นที่ผสมลายไทยประยุกต์นะครับ ชุดที่ออกมาก็จะกลายเป็นชุดที่มีคุณค่าแล้วก็มีการดีไซน์ของเด็กรุ่นใหม่ คือเป็นประยุกต์ไง เป็นสไตล์ของเด็กรุ่นใหม่ที่สื่อให้เห็นว่านี่คือหมอลำวัฒนธรรมไทยที่กำลังจะโกอินเตอร์ ที่มีความ fierce โดยการนำเสื้อแล้วก็ผ้าไทยนะครับ มาผสมผสานลวดลายไทยที่ออกมาแล้วจึ้งอ่ะ จึ้งใจอ่ะ เข้าใจไหมครับ มันจึ้งใจมัน stun มันแบบฮะใช่เหรอ คือแบบเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม คือแต่งตัวสไตล์แบบนี้ ใช่ไหม จะบอกว่าเธอเนี่ยเอาอยู่ทุกลุค เพราะอะไร หลายคนบอกว่า ก็เพราะว่าเขาสวยไงอ่ะก็จริงครับมันก็คือเรื่องจริง ก็เขาสวยอ่ะ เขาใส่อะไรเขาก็ดูดีนะครับคุณจะให้เสื้อที่มีมูลค่าแพงๆที่มันเป็นมูลค่าทางมรดกโลกที่ใส่แล้ว มันดูสวยดูปังไม่ใช่ว่า คุณจะหยิบจับเอามันไปใส่แล้วคุณก็มโนว่าคุณสวยไม่ได้นะ คุณต้องสวยจริงๆนะครับคนสวยก็จึงแยกออกไง ว่าคนสวยอันนี้คนไม่สวย คนไม่สวยก็ต้องมีอะไรมาทดแทนความไม่สวยเช่นเรียนเก่งแล้วก็พูดเก่งทำงานเก่งนะอันนี้เดี๋ยวสามีก็มาไม่ต้องกลัวเขาเรียกว่าสวยแต่มีเสน่ห์นะครับไม่สวยแต่มีเสน่ห์แต่สวยมีเสน่ห์คือใครคือแอนอรดี เหมือนแพรวๆอย่างเงี้ยสวยแต่มีเสน่ห์นะครับถ้าไม่สวยต้องมีอะไรมาทดแทนเพื่อให้ตัวเองมีเสน่ห์ งงไหมพูดเองก็งงเองนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราจะบอกทุกคนว่า ไม่สวยแต่มีเสน่ห์ได้เพราะการกระทำของพวกเรานะครับกระทำดีไม่อิจฉาเขาแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนให้เก่งสอบชิงทุนให้ได้นะ แล้วเราก็จะมีหน้าที่การงานที่ดี รวมถึงแฟนที่ดีที่เขาจะเห็นเสน่ห์ของเรานะครับส่วนคนสวยและมีเสน่ห์ก็คือแอนอรดีซึ่งแอดติดตามมานานแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจว่า แอนเนี่ยใส่ชุดไหนก็สวยชุดที่ แอดดิวชอบนะครับสำหรับซอแอนที่ใส่เมื่อคืนวานนะครับ คือเหมือนกับว่าเป็น คืนกำไรให้กับท่านผู้ชมอ่ะ มันเป็นการคืนกำไรให้อ่ะ ผู้นำแฟชั่นของนักร้องหมอลำคำนี้ไม่เกินจริงเลยนะเพราะว่ามันสะดุดตาครับ สีแดงสวยสะกดแอนอรดียืนหนึ่งเรื่องแฟชั่นหมอลำยุคใหม่หยิบผ้าไทยมา up look จนกลายเป็น signature ก็คือกลายเป็นลายเซ็นของผู้หญิงคนนี้ว่าเนี่ย คือจุดขายนะ ใส่มาบ่อยๆนะแอนอรดีเพราะว่าทุกคนอยากเห็นลายไทยประยุกต์แบบนี้เพราะว่าชอบ ที่ตอนนี้ยกให้เป็นยืนหนึ่งเรื่องของการแต่งกายเนี่ยเพราะว่าไม่ว่าจะขึ้นเวทีไหนก็จัดเต็มด้วยทุกลุคทุกชุดที่สวยจนจึ้งตาแทบค้างทุกงาน ทุกงานเลยคือทำไม ดูดีขนาดนี้วะทำไมมันสวยขนาดนี้วะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสมัยนี้มันพัฒนาในเรื่องของการแต่งตัวแล้วก็เรื่องของการดีไซน์ adapt ชุดต่างๆเข้ามาผสมผสานกันระหว่างไทยกับเทศนะครับในเรื่องของ การทำงานระบบอินเตอร์นะครับว่าศึกษามาว่าฝรั่งต้องการแบบไหนชุดฝรั่งชอบไทยประยุกต์ เพราะอะไรก็ถึงชอบเพราะมันมีลูกเล่นมันมีลวดลายไทยมันมีความเป็นไทยมีเอกลักษณ์ที่บ้านเขาไม่มีมันเอามาประดับเอามา adapt ไม่ใช่ประดับเอามา adapt กันเพื่อให้มันลงตัวที่สุด นะครับ สิ่งที่ทำให้หลายคนหลงรักคือการที่เธอนำผ้าไทยมา mix and match กับชุดหมอลำยุคใหม่ ได้แบบลงตัวสวยสง่ามีออร่า เออว่ะ ตัดชุดที่ไหนเนี่ยอยากจะรู้จริงๆเลยนะครับ จะได้แนะนำแพรวๆบ้าง เพราะว่าแพรวๆเนี่ยเขาก็สวยไม่แพ้กันนะครับ เออ ก็ใส่แล้วดูดีอ่ะ เออ ก็ต้องให้เขายืนหนึ่งนะ เรื่องการแต่งตัวที่เป็น professionalist นะครับ ในการ adapt นะครับ ชุดให้มันดูแบบเข้ากับเธอได้ ผิวที่ขาวขับกับเสื้อที่สีแดงนะครับ ดูโดดเด่นแล้วก็เป็นผ้าไทยที่เอามาประยุกต์เป็นแฟชั่นหมอลำได้แบบ mass มากๆนะครับนะ วันนี้ก็เอามาให้ดูก่อนละกัน เพราะว่าแอดดูรู้สึกหัวใจเต้นตึบๆตึบๆโอ้โหมันตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราแค่ไม่ได้ดูตัวจริงอ่ะแค่ไม่เห็นตัวจริงเราก็ว้าวขนาดนี้แล้วอ่ะแต่ถ้าเราไปดูตัวจริงเราจะว้าวขนาดไหนในเมื่อเธอเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ที่จะต้านลมหนาวสู้หน้าหนาวเพื่อไปออกคอนเสิร์ตเพื่อแฟนคลับที่รักทุกคนนะนี่แหละก็ถึงเรียกว่าขวัญใจมหาชนของแท้นะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ